โอ้ยมันขาดลกมือเดียวบ่ได้ดอกน้ำคนนี้
อืม
ติดเสียงเด้อ สุดกับไปลักสุดเนี่ยคู่แม่บอกเฮ้ย
โห ป๊าดถูกเรียบนข้างล่างคือมางามแต่นี่นะ เฮ็ดอุยลุยอยู่ บ่
ตาอยาก
คือมางามแท้อันนี้นะเฮ็ดอุยลุยอยู่
ใจ เป็นตาอยากนุ่งสุดตัวนี้ไปจับกบเนาะ
ไปขุดกบเอาสุดนี้เด้อ
เพราะว่าเอาชุดนี้นะไปจับกบไปใส่เบ็ดกบซะเนาะ
งามกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
จ้า
โอ้
ใครจะมาสวยสู้ได้คะ
สาวน้อยอันทอนกาพี่น้อง <laughs> คือเดี๋ยวเนาะเอ้ยสิ จะคืออันสาวน้อยเพิ่นกำลังขึ้นใหม่นั่นเด้
น้องกำลังขึ้น
ถอนกล้านั่นนะ
น้องกำลังขึ้นเต้าบ่
อืม
สุดกว่านั้นมันได้ช่องผักถูก
โอ้ งามบลิลอเอาหมุนเบิ่งดูฮะ หมุนเบิ่งดู
มันสิพึ่งว่ามันห่อมันยุ่มหุ่มไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยไปให้เฮ็ดเหลนคนมาเลยนางหมูอยู่ในภูมิไม่ ลุกอยู่เนี่ยเขาตื่นเต้นจน
โอ้
หมาอย่าให้
โห
มาแล้ว
อืม
เอ็ดเตอร์
พัวพัวพัว
อุ้ยขาดมันแล้วมันยาบตัวนี้นะ
สุดโลกาก็จะเป็นงามพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าหยาบกระดอกก้านี่นะตูดจวดเห็นกระติกยุ่มเฮา
กูคือพ่อตายแค่
มันตาลุ่มนะพ่อยตานี่นะหยาบอันนี้นะ
<laughs> ตกใจ
น้ำเจ้าก็บ่อยากใส่คือลาวบ่
บอกค่อยอายเข้า จะอายไผเจ้าเกิดมาสวยขนาดนี้เจ้าจะไปอายไผน้ำ
อ้าว
ค่อยอายเจ้า ในโลกนี้คอยว่าเจ้าบ่มีอยากอายเลยเจ้ามันยังไม่อายอยู่ เจ้ามาสิไปอายผู้ใดอีกแล้ว
ค่อยมีอยู่ใด
เจ้าขึ้นอายไผบอกคนมากเขาสิไปบอกคุณนั่นนะลุกเขาโกรธก่อน
โอ้
อายเจ้าบ่
ค่อยอายเจ้า
เตกาเตนะได้เจ๊ตุ้ย
เจ้าอายเบ้าสอนบ่
<laughs>
คอยมีเหตุอายเด้ เล่าแห่งรักสุดเมียเล่าบ้านให้ข่อยผู้
คักกระดอกบ่
อืม
อื้อหื
ผักอีตะแล่ดิ
อ
มันสิบ่ได้ถอนบ่สองคน
สุดเจซีก็ไม่ธรรมดานะพี่น้องดูลึกๆนะ ดูให้ลึกๆเดี๋ยวจะซูมให้ดู อุ้ย
กินแล้ว
ดูให้ลึกๆนะโหป๊าดขอบขาวอีก
มันติดอัชชาติเลย
โอ้ยจังมันยังมาเต็มเลย
สายเตกาเตนะได้
โอ้ยจะยังเต็มพุกเต็มใส่เด้ ค่อยว่าขี้แบ้มันสิออกแล้ว
อืม
โอ้ยปฏิเข้าใส่กาบนกับ
อืม อืม อืม
เนี่ยแล้วมันไปใส่ปิดหน้าจะได้แล้ว พูน
อืม
น้ำหวานย้อยแล้ว ดังเอาเลย
ทางนี้ก็ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้องบ่ได้ยอมแพ้ผู้
ทั้งเลยจนหูดังกันในห้อง ห้องแว่เลย
เซ็กซี่ขนาดเลย ค่ะ
มือนี่ก็สีหนุ่มกับเสื้อเลิง
แต่ละคนไม่ยอมแพ้ใคร
เพราะสีหนุ่มกระโปรงแดงกับเสื้อเลิงตัวนี้
พวกเด็กก็ซื้อเลย
โอ้
ถ้าขนาดไม่ได้แดดกันยังได้
ยอง ยองมายอง
อยู่ เพื่อนสู้ชั่วอ้อ
หน้าโลงก็ออกมาอยู่พี่บอกเออ มันดิ้นเลย โอ้ยยาแดงนี่มันมีได้กับมันละลายเนาะ
โอ้ ใส่สูทเหลืองนี่จะไม่ลกกล้ามม่วนเนาะ
จ้า ย่าอ่อนกับหนาวใส่ชุดเลิงเข้าไปเลย
โอ้ คักอลิโล
มันสิบบดตาบ่เฮ้ย
จัดไปจัดไปไม่ใหญ่ตุ้ย
น้ำมันสิบบดตาบ่แล้วนุ่งชุดตัวนี้เข้าไปซะมะม่วนแท้ ถ้าซื้อมันบุกค่อยตัวนี้นะ ฮะ
อ้าเพิ่นปวด
ยัง ปวดท้องปวดท้องเจ้าก็ไปขี้นอนนะ ไปทางเลย นี่นี่นี่คือโฮเทงนี่
ไปเฮ้ยดงห้ามดาจ้ะ
ตาย ห้องน้ำกระมนนะ
เออ
มันได้นำอะ โยบเอาไป
มีน้ำบ่
โยบเอานะกองงานทำไม่ได้เลย
เป็นเปอร์หน้าลง
ไปโลดเทงขยีออกไปในปลาเล่าให้เจ้าชีริเก่าก้น
อืม
แต่ว่าก็ไปได้นี่เจ้าก็เจออยู่ คุมช่องคุมอยู่ในก้นเจ้านั่นดิ
อืม
อืม
ผู้ ผู้ ผู้
ไอเป็ดปลาลู ไอยศเป็ดปลาเจน้องนะ
บ่ได้แล้ว
จะได้ไง
มันขับกี่แห่
เพิ่นย้านเห็นเพิ่นย้านเห็น เพิ่นย้านเห็นกกกะเขา
อะไรสิ
ไปเปลี่ยนสูทละ แต่อันนี้บ่เปลี่ยนแม่นบ่อันนี้นะ
บา
เบิดตาซะก่อนจั่งสิเปลี่ยนแม่นบ่
ลกจนเบิดนี่ ลกจนเมื่อผู้
อืม ผู้ ผัวผัดว่าโหลดคลิปบ่ได้เมื่อไวๆเลย
มือนี่สิแบกกระสอบมันออกมา
กระแสบกระสอบหยัง
กระสอบชุดมาตั้งไว้ในข้างหน้าน้ำเปลี่ยนรถ
นั่นบ่
อืม
อ้าโธ่ นี่ นี่ ที่คักปานหยัง
สิแบกกระสอบมันออกมามืออื่นนะ
ผู้ เอาลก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  โผป๊าด มันมากล้วยปุงเล่งปุงเล่งอยู่บ่นี่นะฮะ
มันบริไหวเด้อมันเข่งเด้อ
ผู้ มันเข่งบ่
ไปใช้เบลเลย
โบยสิ มันคือกล้วยปุงเล่งปุงเล่งอยู่นี่นะ
ใช้ใช้เบลให้มันอยู่
มันบ่เย็นโวกๆบ่นี่นะฮะ
เย็นตัว
เย็นตัว เย็นจนมักนาวแตกเยือก
คือตอนนี้โลกกาม้วนม้วน
ๆ สุดผัวเอามาให้นี่นะ นี่ นี่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวลกกากันก่อนเนาะ เบิ่งพี่น้องก็สิใส่ผ้าสลงรองอันลกกาเบิ่ง
นุ่งรถก็ตายตายด้วย
บ่นานบ่
น้ำนุ่งรถได้เสียพื้นทุก ทำไมนุ่งผ้าสลงใส่ใส่เดียวพละพื้นพละพื้นไม่ต้องนุ่งเสื้อ
คือองค์หลู
เจ้าก็ใส่ใส่เดียวนะ
คืออยู่นะ
เจ้าน่ะใส่สีเหลืองสายเดียวนั่นแหละสวยสุด
เออ เจ้าน่ะงามสุดแล้วเจ้าน่ะ
สีเฮละโงกเถาลูกเลี้ยงขาว นี่
มันก็เห็นแต่อยาก
มาแย่หูอีกแล้วว้า
มันก็เห็นแต่อยาก เห็นบ่
เธอเธอว่า
มันก็เห็นแต่อยากสอนเดียว
เธอว่า
มันที่บ่เปื้อนของเจ้าบ่
โอ้ยคอยนุ่งภาพกับโทรศัพท์ที่พื้นของภรรยาเพื่อน
เสียงโอ้ย เสียงโอ้
โยกก็ขอยัดเปื้อนเฮ้ย
ย
ยัดสิ้นงามเจ้าเปื้อน
โอ้ย
ตอนกล้าเจ็ดตัวมันนี่มันง่ายง่ายพี่น้องเบิ่งแต่สูตรนางก็ได้เปลี่ยนได้ เอาไปเอามาได้สูตรเดียวนั้นเปลี่ยนสไตล์ได้สามเทื่อ
เมื่อนั้นสิ
ลูกพ่อน้ำ
เมื่อนั้นสิคนมาเป็นกระสอบ
คือพ่อเขาว่าเขาจะเอาพ่ออะไรแย่รู้เบิ่งมันแย่อะไรเอาแล้วมีแฮ่รับตาซึมซึมพ่ออยากเอาพ่อนะ
อุ้ยตาลีตาปีปีนไป
พ่อเขาจะเอาพ่ออะไรมันมีแย่แย่เลยอันนั้นมาผิดก่อน
เด้อสาสลงจะสิเปื้อน
โอ้ยเขาไม่ได้อยากมันเพื่อนตัดสลงนั่น
ถอนกล้าเจ็ดตัวง่ายง่ายพี่น้องเอ้ยยามแรง
ใครแต่มันบ่แดด
จำนี่พอดีโลกเนาะ
ใครแต่มันบ่แดด
พอดีโลกกล้าก็ได้
บัตรมันขาดนี่ก็ได้ผู้บริจาคอีก
พอดีโลกม่วน
หืม
อันนี้ก็มีแต่ผู้บริจาคคนเบิดอันนี้นะ
พาสลงนี่นะ
สุดนะ
ผมว่าท่านได้ซื้อจากพื้น
โอ้ยตะกี้คนกันบริจาคคือกัน
ที่หาพื้นอยู่
จะคอยบริจาคผู้ได้พาสลงนะ
มาแขกบริจาคพื้นหนึ่งเคยใบ
เดี๋ยวอัน
ปาลีเขาผู้ได้แน่
อันลูกหลานเข้ามาชมมาอีกสักวันก็สิบริจาคให้เจ้า
แต่ก็เคยอ่านเอาให้แน่เขาสมมาเลย
อืม
เขาผู้ได้อีกแน่ ตัวได้ผู้นางเอ้ยคำใบซื้อให้นะเอ้ยคำใบตายแล้วแหละไปเฮ็ดผ่าตองน้ำข้าม
เนี่ย
พวกเคยสิซื้อมาให้เขาอยู่ พวกเคยไปสวรรค์ก่อนมันละ
มันบ่มีอันแบบอันสีเหลื่อมๆบ่เนาะ
มี
แบบ เขาจะลงยุคใหม่
ทางมันแพงแต่ว่าอันนี้มันพืชละร้อยเอง
เออ ผ้าสลงอันยุคใหม่แบบคือเหลื่อมๆเลยนะ
ไม่หมอนนะ
จักแล้วจักไม้ยังแล้วเฮ้ยแบบเหลื่อมๆไปเลยนะ
ตัดเฮ็ดชุดคุ้มโลดเนาะ
ชุดคุ้มเนี่ยกับอันนี้แหละนี่
เสือข้าพาสลงมาตัดให้โลดเฮ็ดเสือใส่เดียวยุ่ม
ไล่พามิสลงแล้ว
เอาก้อยเตเสือครับ น้ำเจ้าผู้อยากได้เสือนะอยากตัดไม่ได้จังบอกเอาไปตัด ถ้าอยากตัดในบ้านข่อยจะเล่าดำหน้าแล้วจึงตัด
จักสิให้ใครตัด
ในบ้านข่อยก็ตัดเขาจะมักมวดมันนะ
โอ้ยหาซื้อเอาโลด เขาตัดแล้วตัดท้ายนั่น
โอ้ยจะไปชื่อให้ยังบ่เขาตัดขายแค่ได้อยู่ ด้วยท่ออยู่
โอ้เอื้อโทษแล้วก็องเอื้อเอื้อก็จะค้ายแล้ววะเนาะ
โอ้ยชุกก่อนมันแม่นสิท่อขายท่อตัดมุง
คนยังได้อยู่
การสิท่อขาย
ของข่อยมันขาดมันสองสามตัว
ได้ก็เอาไปตัดอ่าคุณละโต
ได้แพงแต่เนาะตัวละสี่ห้าร้อย
ห้าร้อย
ตัดเอาหน้าโตปีลายนี่ขึ้นโตละเจ็ดสิบบาทแล้ว
นะ
แล้วเขาก็ย่อมอ้าวเขาได้น้ำข้ามนะก็สิย่อมดอกให้ดำหน้าแล้วก็เย็นหมอ มันค่อยมีเวลานั้น
เขาจะได้อัน เสื้ออัน นครพนมน่ะนะ
เจอแบบลีโอใส่มัดแบบนั้น
อืม
แบบนครพนมเนี่ยนะเอ้ยสิที่มันมีแทรกนะ
มากกว่านั้นก็บอกแล้วตัดให้ ท่านจะได้อยากได้ไปทางลีโอนะเจ้าให้แม่อีล้นเฮ็ดให้มันจะงาม แม่อีล้นแล้วเฮ็ดได้ทุกโหมด
อยู่บ้านธาตุเนี่ย
เออ
เวลาจะไปงานธาตุ ท่านจะไปแล้วจะซื้อ
ผมเจ้าเสียแบบใดแขนเจ้าเสียแบบใดแม่อีล้นเฮ็ดได้เบิด
อืม
แค่สีส้มงาม
เออ แม่อีล้นเฮ็ดให้ก็ได้ ถ้าตัดบัตรทานนะจากตู่เท่าไรแล้วแต่ว่าเขาบุตัดเสื่อมอันหมดนะ
อืมเจอผักกาด
แต่ก็บ่จัก
รถสิสิเครื่องตะอะไรยังได้อยู่พอเช้าเว้ย
ว้าวสาวมัดกระบุงเฮ้อ
เขาจะจังมา
สองสี่ หกแปดสิบสองสี่หกแปดเก้าสองสี่เก้าหก
โอ้โหเอื้อเด้
สิบหก
สิบหก
สี่สิบสอง
สามสิบสี่สิบสอง
สี่สิบสองกับสี่สามร้อยมัด้ก้ามัด
โอ กระเติบหนึ่งอยู่เลยเนาะ
เออหาสิบกับซ้ำหน่อยเนาะ
เพราะว่ามัดก้ามันจะมัดอันมัดใหญ่ๆลงๆ
ให้หน้านู้นบ่ดีดอกให้ละซ้ำมัด
หามาจ้า
โอ้ย
เอาข้าวดำทักตัดนะมันช่องเสื้อขึ้นลงกับบ่ได้เบิดได้มัดหนึ่งนะของเสื้อนะ
บ่ได้เบิดแล้วเจ้าก็รวมมันหายหายนึงมองสิบมัดจ้า
มันบ่ได้เป็นตามมีให้ฮอตซีดเลยนะจะเบิ่งว่านะให้หน้านะ
บ่ฮอด
หาหกมัด
บ่ฮอดนะ อือหาหกมัด กูเบิ่งอยู่ในทั้งกด
คันมัดเขาเอ้ยซีนะ บ่ฮอด
กูค่อยลกมันคือคักแต่บ่
คันเราหาคันเก่งนะมือนึงนะได้เล่มหนึ่งคู่
ง้างแผ่นดินขึ้นมา
แล้วบ่เก่ง
ก็คนลกไว้ไว้
แต่ว่าหาเก่งนะได้มือละเล่นผู้ดำหน้านะน้ำให้น้อยนั่น มันบ่เก่งซื่อ
อาจจะคือบ่เฮ็ดเก่งๆ
คอยอยากเฮ็ดเก่งจักมืออยู่ว่าบัดคอยลุกมานะมันสาย
มันจังได้ไปหาเฮ็ดไว้
มีเช้านี่คอยว่าสิเฮ็ดเก่งลุกมาเพราะว่าโทรหาบักว่าผัดอยากมาเฮ็ดให้กินข้าวแล้วก่อน
นี่เขาจะ
หาต้มมันนะกินแล้วผัดนอน
อืม
บ่มาเฮ็ดให้กู
บัดเมียมันขึ้นมาช้าว่าบักวันถูกสิขึ้นมาเฮ็ดไข่ในกูนะมันอยู่ในใจสู โอ้ยมันนอนแล้วกินข้าวแล้วเลยจะตายไอ้นอนไปเพราะกูท่าคอมันมีหุ่นแล้วกูเอาดำหนาบัดอยู่หุ่น
นอน แต่ว่าแต่เธอ ใส่มากตาย
ไปเบิ่งแม่ใหญ่ตุ้ยๆถอนกล้ากันพี่น้อง โอ้ สุดนางเนี่ย
เปลี่ยนชุดใหม่
อือเปลี่ยนชุดใหม่ตลอด
ใหม่ตลอดชุดเยอะนะ
มัดละห้าบาทมันก็สิพ่อลกอยู่บ่คันมัดจำเขาเคยนี่เฮ้ย
ค่ะ
เลี้ยวเฮ็ดจ้างเขาก็บ่ได้เฮ็ดง่ายปานนี้เลยเนาะ
เออ
มัดละสองมัดซะห้าถ้าเป็นหยังซั่นเดี๋ยวนี้ คู่ละ
มัดละหกบาทสิเฮ็ดให้อยู่ซั่น
คู่ละหกคู่ละห้าสิบเป็นหยังซะ มันสิบ่รวยตายบ่เนาะเอื้อ
ไปรวย
โลกกาคู่ละห้าสิบนะ
ห่วย
เฮาผู้รวยเฮาผู้โลกนี่แหละ
ไปจ้าไปรับรับจ้างดำมันลูกกา
โอ้ยมันมาท่านกินดอกเขาแล้วเบิดกับตัวเองยังมาแล้วของตัวเองสิไปรับจ้างให้ไพ่บัดนี้ อันบ่ดำตั้งแต่โดดเจ็ดกู
ไปหารับจ้างเอาเงินเขาก่อน
ปีกายนี่ยังว่าเอาแล้วสองสามมือจังขับพันจ้าปีนี้ขับพันจ้ากระดำหน้าได้สองสามมือ
เอาคุณก็ตาม คนนั่นแหละคือ คนมาช้ามาไว ปีนี้ในแห้งแล้งอีหลีใด คิดเบิ่งว่าเขาเฮาน่ะสิตาย
แห้งได้จ้าสำเนียงบ่ได้แห้งแล้งแต่เก้าหน้ากานะมันเลืองแห้วแดงกระเจอันนี้กาบ่ได้เครื่องขัดเลืองได้เอื้อ
เหลืองของเฮาน่ะเหลืองจนสิตาย
ปัดมากับมาเธอเดียวกระดำจนแล้วแต่เก้านั้นตกกวาดมาไปดับในช่องแค่ให้ยุดเป็นอาทิตย์ผู้จะมาอีกเธอนึง อืม อันนี้มันยังว่ามันมาเธอเดียวเด้อ
ของที่เฮาน่ะเหลืองจนสิตาย
เออปีกายปีก้อนนี่นั่นก้านั้นเรื่องอยู่คูยาม แดงจนเหี่ยวมือเศร้าเลยคือ ทำมาแล้วเผากับไม่
เอาให้เรามานอนที่บ่ ไปที่เลย นอนที่บ่
เออเขาลานหนอน
นอนนะ
ลานหนอน
กินเลยก็
เฮ้ย มันอิ่มตอนนี้นันทองยังบ่ลงอยู่
โอ้ยลืมมาก็เข้าเอามาแล้ว เข้าอย่างบักลายหนึ่งกินแต่ข้าวหุงค่ะค่ะ
กินกับเมื่อกับว่าสิหุงข้าว คันสิกินข้าวแลงได้
เอาข้าวตอนคอยหุงนะไปหุงค่ะ
บ่ อิ่มปานนี้นะ มีสิทธิ์อาจบ่กินข้าวแลงก็ได้
โอ้ยบ่ได้มีสิทธิ์ได้คันว่าบ่รับก่อนนอนนะ คันว่ารับก่อนกินนะบ่ได้มีสิทธิ์เด้อ เจ้าอยากกินตอนหัวแรงกับย่าคันเจ้าบ่ทันนอนนะ เจ้าก็ได้รับคือเก่า
ไปสิ น้ำหนักเขาเริ่มลงแล้วนะ
อะไรนะ
ฮะ
ยังก็
น้ำหนักเขาเริ่มลงแล้วนะ
ยังลม
น้ำหนัก
ลมลง
เริ่มลง
ลงเริ่มลง
อ๋อคือว่ายังลมลง
บ่อยากคือไปได้คันท้องน้ำนะคืออยู่
อิหยัง
น้ำหนักนะ
ซ้ำเก่า
สามเก้า
ไปเบิ่งน้ำนั่นคือปิดตาน้ำหนักลงอยู่
เฮาแล้วบ่ได้ดีใจเบิ่น้ำหนักลด ตกใจเบิ่
มันได้ลงมาซื้อเอาห้าก้านนะ
ใช่ไหม ของเฮาน่ะเหลืออยู่ ห้าสิบเอ้ยหกสิบห้าเดี๋ยวนี้ ลงมาสองโลเอ้ยก็ดีใจอยู่เด้
บอก อย่ามาว่า
แม่นแน่ลงตอนฮีดขี่ออกจนเบิ่ไปติดตอนกินข้าว
อย่ามาเว้าน้ำสั่น
ว้าวนี่
ซึมอยากจออย่ามาเว้าน้ำสั่น ซึมบ่ปื้อ
กูอยากอ้วนเนาะ
จะได้ยันหีบ่ใหญ่อีกแล้ว
ฉันก็อยากอ้วนอยู่ฉันอยากให้อีมาเอาอยากอ้วนไหมฉันกินอยู่
โห แต่ยังอยากอ้วนอยู่
เออ
อันชุด เอฟ ซี ส่งมาให้เนี่ยมันสิใช้บ่ได้
ไม่ได้กะมันจ้อยนี่บางคนเลย
ตายตัวว่าเพิ่นจ่อยเด้อสิ
เหลือจ้อยแต่ว่า
มันพอดีแล้วเจ้านั่นมันรุ่มๆอยู่นี่
หกสิบ หกสิบสองหนึ่ง
อุ้ยมันพอดีแล้วหกสิบสองนะ
น่าจะได้เจ็ดสิบ
แม่นว่าได้ข่อยอยากได้เจ็ดสิบ
มาแบ่งเอาน้ำข่อยนี่
เป้ตื่นตดกับน้ำหนักลายเนาะ
ไปพี่น้องคลิปนี้กัน ย่าเติบพอสมควรแล้วล่ะเดี๋ยวเขาก็ถอนกาตุยๆช่วงประมาณห้าโมงปลายๆเขาสิได้อวยเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศถอนกล้าของเจ๊ตุ้ยตุยไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ
กลับมาเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเด้อจ้า
จ้า
แล้วแล้วไว้ๆนะจ้า
ไปแล้วสบายดี พูนเบาน้ำยังทวนๆอยู่ตั้งพูน เฮ้ย ชุดจ้าเนี่ย
ป้า
นี่นี่แหละคันดำหน้ากลางทางนะ
เรียว
เป็นเปอร์
เลี้ยวเบิ่งแต่คน
สบายดีเด้อทุกคน
เลี้ยวก็ถือผู้จบผู้ง่ายเอาให้ถือแต่ผู้ให้ให้นะ
โห
แทนที่ให้เขานี่มาเข้านี่อย่าเลี้ยวเบิ่งเขาเมาโลกกากล่องให้เขาเลี้ยวมาเบิ่งเนาะ
อืม
มันไปห้าปันลูกเลี้ยวเลย
ห้าวไปอยากเลี้ยว